ทักษิณไปไหว้ศาลหลักเมืองตอนตีห้าสิบเก้านาที ปกติศาลยังไม่เปิด เป็นฤกษ์อะไรไหมคะหมอ
นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายปิฎกสุขสวัสดิ์บุตรเขยได้เดินทางมาสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพตั้งแต่เวลาประมาณตีห้าก่อนเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวไปไหว้บรรพบุรุษที่จังหวัดเชียงใหม่
ผมก็เดาว่าใช่นะ เพราะผมคิดว่ามันเป็นเวลาที่คนปกติไม่น่าจะไปอ่ะ ถ้าเกิดท่านไม่ได้ดูฤกษ์ท่านไม่ได้อะไรมาก่อน ท่านก็คงไม่ไปเวลานั้นหรอกนะครับ ผมก็ผูกดวงหาลัคนานะ ตามเวลาที่คุณให้มาเนี่ย คือมันตกสัตตาพิสัตเทวีแห่งฤกษ์นะครับ ฤกษ์นี้อยู่ในราศีกุมนะครับ เป็นปุณณฤกษ์นะครับ คือฤกษ์ที่มีกำลังมาก ฤกษ์ผู้ครอบครอง แต่เวลาระวางลัคนาฤกษ์นะครับ ช่วงตั้งแต่ประมาณตีห้าถึงประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่ะ มันจะตกต้องดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์แปลว่าพระมหากษัตริย์นะครับ ทับลัคนา ทีนี้ส่วนมากเวลาเขาวางเนี่ยเขาจะวางเวลาเข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงอะครับ เทวีแห่งฤกษ์นะ ก็ฤกษ์แห่งเทวี เพราะฉะนั้นก็เดาได้ว่าท่านทักษิณเนี่ยท่านอาจจะมีเกณฑ์ติดต่อสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง ที่คอยช่วยเหลือหนุนนำท่านนะครับ ท่านก็เลยไปขอพรในฤกษ์นี้ สอง คือดูฤกษ์ของพระจันทร์ พระจันทร์เนี่ยตกภรณีมหัทธโนแห่งฤกษ์ ภรณีมหัทธโนแห่งฤกษ์เนี่ยเขาเรียกฤกษ์นิยมชมชอบ คุณดูสองครั้งแล้วนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยท่านทักษิณนะท่านออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมครับ พระจันทร์เป็นมหาอุด ครั้งนี้ท่านไปไหว้พระจันทร์เป็นมหาจักร จันทร์มหาจักรนะครับ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟังชงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกงฤทธิ์จึงเพลงได้มีให้ชื่นใจ แล้วซึ่งส่วนใหญ่นะครับฤกษ์พระจันทร์มหาจักรเขาไว้เป็นฤกษ์ออกรบนะครับ ทีนี้ฤกษ์ออกรบของดาวจันทร์มันก็จะแปลว่าการเลือกตั้ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโยงไปได้ถึงการเปลี่ยนนายกหรือว่าการเลือกตั้งในครั้งต่อไปหรือเปล่านะครับ ในการที่จะขอให้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย ให้กลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งได้คะแนนเสียงมากที่สุดอีกครั้งชนะพรรคก้าวไกลได้ ยี่สิบ ปีได้แล้วมั้งที่พรรคเพื่อไทยไม่เคยแพ้เลยนะครับ เพิ่งมาแพ้ครั้งล่าสุดเนาะ เพราะฉะนั้นฤกษ์ยามทางโหราศาสตร์ก็มีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนที่พระมหากษัตริย์นะครับต้องมีโหรคอยวางฤกษ์แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเมื่อประสูติขึ้นก็มีโหรทำนายโหรตั้งชื่อนะครับผมเราก็มารอดูกันต่อไปครับว่าฤกษ์นี้ที่วางนะครับจะวางยุทธศาสตร์อะไรได้บ้าง แต่ฤกษ์นี้คือฤกษ์ชิงชัยฤกษ์เอาชนะเนาะเพื่อไทยน่าจะบุกเต็มกำลังเลยเพราะว่าท่านทักษิณก็ท่านก็อยู่บ้านแล้วเนาะก็มารอดูกันนะครับว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นยังไงครับผมสุดท้ายแล้วนะครับถ้าคุณเป็นคนดีทำแต่สิ่งดีๆทำคุณงามความดีเจริญกุศลทุกประการก็ไม่ต้องดูเรื่องฤกษ์ยามเนาะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของการสอบแข่งขันชิงชัยเอาชนะเพื่อความร่ำรวยธุรกิจนะครับการรู้กาลเทศะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตครับผมคือเพียงแค่คุณเป็นคนดีในทุกวันนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกเลิกอะไรก็ตามมักจะได้ฤกษ์ที่ดีตามบุญตามกรรมที่เขาให้มาโดยธรรมชาติเสมอครับผม